ผาแดงนางไอ่ เอ้ามาฟังนิทานอีสานแต่โบราณกาลนานมาแล้วเด้อพี่น้อง เรื่องราวความรักความแค้น และตำนานของเมืองหนองหานที่เฮาฮู้จักกันดีนี่ล่ะ เตรียมโตเตรียมใจให้พร้อมแล้วมาฟังเรื่องผาแดงนางไอ่นำกัน การครั้งหนึ่งณเมืองหนองหานมีธิดาพระยาของชื่อว่า นางไอ่คำงามล้ำเลิศปานเทพธิดา นางมีสิริโฉมงดงามจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ พระยาต่างๆ อยากได้นางไอ่คำไปเป็นมเหสี แต่พระยาของประกาศว่าผู้ใดสามารถสร้างบั้งไฟได้สูงเสียดฟ้า จะได้อภิเษกกับนางไอ่คำ ทางด้านท้าวผาแดงพระโอรสแห่งเมืองผาโพงได้ยินข่าวก็อยากได้นางไอ่คำมาครอง แต่บั้งไฟของท้าวผาแดงจุดบ่อขึ้น ท้าวผาแดงเสียใจหลายเลยปลอมโตเป็นพ่อค้าซื่อๆเข้าไปเที่ยวงานบุญผะเหวดในเมืองหนองหาน ในงานบุญผะเหวดท้าวผาแดงได้พบนางไอ่คำทั้งสองตกหลุมรักกัน ตั้งแต่แรกเห็นแต่ความฮักของทั้งสองบ่ได้ง่ายอย่างที่คิด นางไอ่คำฝันเห็นชายแปลกหน้ามาบอกว่าถ้ากินเนื้อกระรอกเผือกนางสีได้เป็นมเหสีท้าวผาแดงเลยหาทางล่ากระรอกเผือกมาให้นาง แต่เรื่องบ่จบง่ายๆเพราะกระรอกเผือกโตนั้นคือลูกพญานาค พญานาคโกรธแค้นที่ลูกชายถูกฆ่าเลยยกทัพมาถล่มเมืองหนองหาน ท้าวผาแดงพานางไอ่คำหนีแต่สุดท้ายเมืองหนองหานก็ล่มสลายกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ที่เฮาฮู้จักกันในปัจจุบัน นิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าความฮักความโลภและความโกรธสามารถนำมาซึ่งความหายนะได้เด้อพี่น้อง จบแล้วเด้อ